ท่านก็เป็นห่วงพื้นที่ข้างล่าง จากนี้พลเทพ ระบาย40คิวเซก ที่ ไปผ่านโพพยานี่แค่ช่วงพลเทพมาถึงโพพยา ถ้ารับได้60หมายถึงว่ายกสายยาง
ยกสายยางขึ้น
ตรงได้แค่นั้นละมั้ง อีก50 เซนคง ยกความยกเพิ่มขึ้นสัก30 เซน
อันนี้มาจากไหนกันนะครับ สามชุกมาทำอะไรครับ
ผมมาดูผมรองผู้ว่า ก็เป็นห่วงเหมือนกันก็เลยขึ้นมาดู
ก็ชาวบ้านเขาลือกันว่าล้นแล้วล้นแล้ว
แล้วตรงนี้คือคลองตะเขียวใช่ป่ะ
อำเภอตะเสียวไปรวมกัน ก่อนจะถึงประปาด่านช้างมันก็จะ แล้วน้ำมันก็จะไหลช้าเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ค่อนข้าง ไม่ช้า
อธิบดีอยู่แล้ว อีก2 ปีฮะอธิบดีปีหน้าเกษียณใช่ไหม เนี่ยคนสุพรรณเนี่ย อ๋อสุดเลย เรื่องยังไม่จบก็ยัง ระบาย20 สถานการณ์น้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำกระเสียว ที่อำเภอด่านช้างนะครับ ก็จะมีท่านในอำเภอด่านช้าง มีท่านวิศวกรชลประทานมาร่วมตรวจสอบแล้วก็ร่วมให้ข้อมูลนะครับ ในการที่มาดูเนี่ยที่เรามาดูเพราะว่า มีกระแสข่าว ลือออกไปกันเยอะว่ากระเสียว น้ำล้นกระเสียวอะไรต่างๆก็มาดูให้เห็นแล้วก็มาสร้างความมั่นใจว่าขณะนี้ในส่วนของอ่างกระเสียวเนี่ย ก็ยังมีศักยภาพที่จะ สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของการพยายามที่จะป้องกัน ในเรื่องของอุทกภัยทางด้านล่างแต่ก็อย่างที่บอกนะครับณเวลานี้อ่างกระเสียวของเราเนี่ยปริมาณน้ำ 80% ของความจุอ่างก็คือน้ำเนี่ยมีประมาณ240ขณะที่ความจุของอ่างเนี่ย299แต่ถ้าน้ำสูงกว่านี้ก็จะมีฝายยางซึ่งฝายยางเนี่ยก็จะยกระดับได้ประมาณ1.50 เมตรนะครับซึ่ง1.50 เมตรเนี่ยก็สามารถที่จะจุน้ำเพิ่มได้อีกประมาณ60ล้าน ลูกบาศก์เมตร